สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ผมจะมาแกะกล่อง Fuji X E ทู นะครับ เป็น Generation สอง ในตระกูล X E นะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าในกล่องมีอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้ผมซื้อมาเฉพาะ บอดี้ อย่างเดียวนะครับ อ่า นะครับ เปิดกล่องมานะครับ นี่เป็นแพ็คเฉพาะ บอดี้ ก็เป็นใบรับประกันนะครับ นะครับ ต่อมาก็เป็น Memory Card นะครับ เอส ดี Card ธรรมดา คลาส สี่ นะครับ ของแถม สี่กิก คู่มือภาษาไทยนะครับ แล้วก็เป็นคู่มือภาษาอังกฤษ กับแผ่นซอฟต์แวร์นะครับ เหมือนกับ X E วัน ครับ ในกล่องนะครับ นี่ บอดี้ X E ทู นะครับ แบตเตอรี่ เอ็น พี ขีด ดับเบิลยู หนึ่งสองหก นะครับ ตัวเดียวกับ X E วัน แท่นชาร์จนะครับ อันนี้เหมือนกันกับ X E วัน เลย สายชาร์จ แล้วก็สายคล้องคอนะครับ อ่า แล้วก็ชุดไอตัวหู ไว้ที่ใช้กับสายคล้องคอครับ ที่จะต่างออกไปก็คือตัว X E ทู เนี่ย มันจะมี Wi-Fi ในตัว แล้วกล้อง Fuji รุ่นที่มี Wi-Fi ในตัวเนี่ย ถ้าที่ผมทราบคือในกล่องเนี่ยจะไม่มีสายเคเบิลให้นะครับ แล้วก็เซตนี้นะครับ จะแถมตัวนี้ให้ด้วย เป็น Half Case หนังนะครับ กับ กับสายคล้องคอ อันนี้แถมมากับ กับเซตนี้นะครับ เก็บก่อนนะครับโอเคเดี๋ยวกล่องหลบนะนะครับ บอดี้ ข้างหน้าก็ไม่มีอะไรต่างกับ X E วัน นะครับ ยกเว้นเลขหนึ่ง เปลี่ยนจากเลขหนึ่งเป็นเลขสอง ข้างบนก็เหมือนกัน แต่ว่าจะมีคำว่า Wi-Fi เพิ่มขึ้นมาตรงปุ่มฟังก์ชันนะครับ ข้างหลังนะครับ ปุ่ม Q จะย้ายจากจุดตรงนี้ครับ ตรงนิ้วโป้งขวาผมเนี่ย ขึ้นมาเป็นอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะไม่มีช่องปุ่มโปรแกรม วิว อะไรสักอย่างผมจำไม่ได้ละ นะครับ แล้วก็หน้าจอที่ใหญ่ขึ้น ด้านล่างก็เหมือนกันนะครับ โอเค ผมใส่แบตกับ memory นะครับ ก็ตัวนี้ก็เหมือนกับ X E วัน ทุกอย่างนะครับ เหมือนเราซื้อ iPhone สี่ กับ iPhone สี่ เอส อะครับ มันก็จะเพิ่มขึ้นมานิดหน่อย โอเค หน้าจอประมาณนี้ นะครับ ปิดก่อน ก็เป็นอุปกรณ์ใหม่ที่ผมเพิ่งได้มาวันนี้ แล้วก็มาแกะกล่องให้ดู กันนะครับ เดี๋ยวยังไงถ้ามีอื่นๆ น่าสนใจสำหรับกล้องตัวนี้ผมก็จะมา อัพให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกนะครับ ยังไงก็ขอบคุณที่ชมคลิปแล้วก็ขอขอให้มีความสุขการถ่ายรูปนะครับ ขอบคุณมากครับ